ถ้าคุณเป็นเดอะแบกของครอบครัว คุณควรฟังคลิปนี้ให้จบ คนที่ต้องแบกทั้งครอบครัวไว้บนบ่า แม้ร่างกายป่วย แม้ใจจะท้อ คุณก็ยังต้องลุกขึ้นสู้ทุกวัน เพราะคุณรู้ ถ้าคุณล้มเพียงคนเดียว คนทั้งบ้านอาจไม่มีข้าวกิน จำไว้นะ คุณเหนื่อยได้ คุณพักได้ แต่พรุ่งนี้คุณต้องลุกขึ้นใหม่ เรื่องร้ายๆ มันผ่านมา แล้วก็ผ่านไป นั่นแหละที่เรียกว่าชีวิต ยิ่งสู้ยิ่งโต ยิ่งล้มยิ่งแกร่ง สักวัน ครอบครัวของคุณจะได้เห็นผลลัพธ์ของความพยายาม ทั้งหมดเราไม่ได้สู้แค่กับงาน แต่เราสู้กับความจนที่บังคับให้เราต้องไม่ยอมแพ้ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกเดอะแบกที่เหนื่อยแค่ไหน แต่กลับมาบ้านแล้วหายเหนื่อย เพียงเพราะได้เห็นครอบครัวมีกิน มีความสุข ยังอยู่ด้วยกัน แม้มันจะทุกข์ แม้มันจะท้อ แต่การได้กอดเมียกอดลูกแค่นี้ มันก็คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิตแล้ว